ช่วงนี้ราคาทองคำยังคงปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องนะคะ โดยรวมหลังจากที่เฟดมีการประกาศชัดว่าไม่เร่ง รีบในการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย เป็นสาเหตุสำคัญที่อยู่เบื้องหลังการปรับตัวสูงขึ้นของทองคำค่ะ อย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ค่ะ ปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งที่เข้ามาหนุนทองคำจะเป็นเรื่องของความวิตกเกี่ยวกับเรื่องของเงินเฟ้อนะคะ ทองคำก็ได้อานิสงส์เชิงบวกจากเรื่องดังกล่าวด้วยนะคะ อีกจุดหนึ่งค่ะ จะเห็นได้ว่าอัตราผลตอบแทนพันธบัตรที่แท้จริงตอนนี้ติดลบมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็เป็นปัจจัยเพิ่มเติมที่ช่วยกระตุ้นแรงซื้อทองคำค่ะ ในฐานะสินทรัพย์ที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยนะคะ ปัจจัยต่างๆนี้ค่ะทำให้ทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่อง จนกระทั่งขึ้นไปทดสอบระดับสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ เมื่อช่วงเช้าวันนี้ในตลาดเอเชียค่ะ แต่โดยรวมค่ะ แนวต้านสำคัญก็ถือว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบริเวณดังกล่าวนะคะ โซนแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ถือว่ามีนัยยะสำคัญในหลายๆมิตินะคะ ยังเป็นเรื่องของระดับสูงสุดนะคะ ของเดือนกรกฎาคมสิงหากันยารวมถึงเป็นกรอบบนของไซด์เวย์ดาวในระยะกลางด้วยค่ะ เบื้องต้นถ้าหากว่าทองคำดีดกลับขึ้นไปทดสอบแนวต้านระดับดังกล่าวแล้วยังไม่สามารถทะลุขึ้นไปยืนได้ ใครที่มีทองคำอยู่ในมือก็แนะนำว่าให้ขายทำกำไรออกบ้างเพื่อลดความเสี่ยงค่ะ แต่ในขณะเดียวกันค่ะจะเห็นได้ว่าตอนนี้ เทคนิคทองคำเองนะคะ ถือว่าอยู่ในทิศทางขาขึ้น ดังนั้นแนะนำว่าทยอยขายบริเวณแนวต้าน แล้วรอการพักตัวของราคาจึงกลับเข้าซื้อเพื่อที่จะเก็งกำไรจากการดีดตัวอีกครั้งหนึ่งค่ะ อย่างแนวรับระยะสั้นนะคะ บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด อาจจะเป็นจุดที่นักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้เท่านั้นแบ่งไม้ในการเข้าซื้อค่ะ แต่สำหรับนักลงทุนที่รับความเสี่ยงได้น้อยหน่อยนะคะ อาจจะรอดูว่าเขาจะหลุดบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสิบแปด หรือไม่ เพราะถ้าหลุดบริเวณดังกล่าวเชื่อได้ว่าทองคำอาจจะปรับฐานในรูปแบบที่ลึกมากยิ่งขึ้นค่ะ รับถัดไปจะอยู่บริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสิบเอ็ด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยสาม ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ ค่ะ แนะนำว่ายังคงขึ้นขายลงซื้อนะคะ แนวต้านบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ถือว่ามีนัยยะสำคัญ บวกรวมกับปัจจัยทางเทคนิคเองค่ะ จะเห็นได้ว่าตัว อาร์ เอส ไอ ใน time frame หนึ่งชั่วโมง ยังเกิดสัญญาณ bearish อาร์ เอส ไอ divergence อย่างต่อเนื่องนะคะ ตราบใดที่สัญญาณเชิงลบดังกล่าวยังไม่เคลียร์นะคะ ยังต้องใช้ความระมัดระวังในการลงทุนทองคำ แต่ถ้าหากว่าสัญญาณทางเทคนิคดังกล่าวมีการเคลียร์ไปได้นะคะ มีการเรียกได้ว่าทำ higher high ในตัว อาร์ เอส ไอ นะคะ และถ้าหากว่าทองคำสามารถผลักดันตัวเอง จนผ่านแนวต้านสำคัญบริเวณ หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสี่ ไปได้ แนะนำว่าถือทองคำต่อค่ะ เพราะว่าบริเวณดังกล่าวถ้าผ่านได้มีโอกาสที่ทองคำจะมีการปรับตัวสูงขึ้นมากกว่า สิบ เหรียญนะคะ โดยมีแนวต้านถัดไปบริเวณ หนึ่งพั แปดร้อยสี่สิบสาม และ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบสาม ยู เอส ดอลลาร์ ออนซ์ตามลำดับค่ะสำหรับในแง่ของปัจจัยพื้นฐานที่ต้องติดตามวันนี้นะคะ มีทั้งในมิติของบ้านเราแล้วก็ในของสหรัฐด้วยนะคะ อย่างวันนี้เองประมาณบ่ายสองจะมีการประกาศมติของกนง.หรือว่าคณะกรรมการนโยบายการเงินธนาคารแห่งประเทศไทยนะคะ ตลาดคาดการณ์ว่ากนง.น่าจะยังคงอัตราดอกเบี้ยไว้ตามเดิม แต่จะต้องติดตาม statement นะคะ หรือว่ารายงานหลังการประชุมว่าจะมีมุมมองเกี่ยวกับเศรษฐกิจอย่างไร ซึ่งผลการประชุมที่เกิดขึ้น อาจจะส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของค่าเงินบาทและราคาทองคำในประเทศได้ค่ะ หลังจากนั้นแนะนำติดตามประมาณ สองทุ่มครึ่งนะคะ จะมีการเปิดเผยอีกหนึ่งมาตรวัดเงินเฟ้อของเฟดค่ะ คือดัชนีราคาผู้บริโภคหรือตัว ซี พี ไอ รวมถึงจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงานรายสัปดาห์นะคะ จะขยับจากที่เปิดเผยทุกๆวันพฤหัสมาเป็นการเปิดเผยในวันนี้แทนค่ะ ดังนั้นตัวเลข สองทุ่มครึ่งวันนี้ถือว่ามีนัยสำคัญและทองคำอาจจะมีโอกาสเคลื่อนไหวผันผวนได้ค่ะ